بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا وقال تعالى أيضا ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ หน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ในขณะที่เรา ดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ ไม่ว่าเราจะอยู่ ในสภาพที่เป็นเบาที่ขอบคุณ หรืออยู่ในสภาพที่เป็นเบาที่เนรคุณ ทุกคนยอมรับว่า เรามีอีกโลกหนึ่งที่เราจะไป และโลกที่เราจะกลับไปนั้นน่ะ เป็นโลกที่ไม่มี การตายอีกแล้ว อยู่กันตลอดไปเลย พี่น้อง ลองพิจารณาและก็ลองตึกตองดูว่า ขนาดโลกดุนยานี้ บางครั้งบ้านใหญ่ๆมีฐานะที่ดีสุขภาพสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่ไข้เนี่ยมากมากมายกายกอง บางครั้งเราอยู่กันลืมตาย นึกว่าอาคิเราะห์ไม่มี พี่น้องครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ เราต้องจบชีวิตแน่แล้วก็ไปพบกับอาคิเราะห์ มินฮาคอลักนากุม วะฟีฮานูอีดุกุม วะมินฮานุคริยุกุมตารอตันอุครา จากดินนั่นแหละเราได้สร้างเจ้ามาอัลลอฮ์บอก และในดินนั่นแหละเจ้าจะต้องกลับไปนอนในหลุมศพ และจากดินนั่นแหละเราจะต้องเกิดมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่ ให้เราได้ตระหนักว่า คนเราเนี่ยจะสูงส่ง แค่ไหน จะมีศักดิ์ตระกูลดีแค่ไหนก็ช่าง แน่ๆคือมาจากดิน นะครับพอเรารู้ว่าเรามาจากดินแล้วเนี่ยเราไม่ตะกบฏเราไม่เย่อหยิ่งเราไม่โอ้อวด เราไม่ข่มคน เราไม่เอาศักดิ์ตระกูลมา ถือว่าเราใหญ่กว่านู่นเราสูงกว่านี่ตระกูลเรามีเกียรติอันนี้จะไม่เกิดขึ้นกับ คนที่เป็นมุสลิมและคนที่เป็นมุมิน พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ลายุบะดุลลอฮุอิลลาบิมาซะระ อัลลอฮ์ จะไม่ถูกกราบไหว้จะไม่ถูกขอ จะไม่ถูกสุญูดจะไม่ถูกปรับทุกข์ปรับทุกข์นอกจาก สิ่งที่ อัลลอฮ์ได้วางกฎเกณฑ์ไว้ให้ กับท่านนบีมาบอกให้อุมมะของท่านได้รู้ ฉะนั้น ไอ ยัตตบิอันมุสลิม ฟีอิบาดะติฮี อัลฮุดูดันมารซูมะตะละ การที่คนที่เป็นมุสลิมนั้น เขาจะต้องปฏิบัติ ในเรื่องของอิบาดะห์นั้น สิ่งที่ถูกวางขอบเขตเอาไว้ถูกประทับตาไว้โดยกับท่านนบีมุฮัมมัดอย่างเรียบร้อย เราไม่มีสิทธิ์ ที่จะบอกว่าอย่างโน้นก็ดีอย่างนี้ก็ดีอย่างโน้นก็ได้ ไม่มีสิทธิ์เลยครับพี่น้อง ถามว่าทำไมจึงไม่มีสิทธิ์ล่ะ ก็ฟัง อัลลอฮ์ได้บอกให้นบีได้พูด กุลมุฮัมมัดจงกล่าวสิ อิงกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ ถ้าพวกท่านรักอัลลอฮ์ ฟัตตบิอูนี จงปฏิบัติตามฉัน พี่น้องครับ อะตีอุลลอฮ์ฮาวะอะตีอุรรอซูล กุรอานอายานี้ซูเราะห์นี้ แยกกันได้ไหม แยกกันก็คือ อะตีอุลลอฮ์ เราปฏิบัติเชื่อฟังอัลลอฮ์ วะอะตีอุรรอซูลและ ปฏิบัติตามรอซูล เมื่อเชื่อฟังอัลลอฮ์แล้ว ไม่ปฏิบัติตามรอซูลเนี่ย ผลงานของเรา จะถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารับหรือไม่ คำตอบคือไม่ เพราะท่านอิบนุอับบาสบอกว่า อายะห์นี้ เป็นกอรีน แยกไม่ได้ เชื่อฟังอัลลอฮ์ทุกอย่าง แต่เรื่องศาสนาไม่ปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูล ตัดขาดครับ อัลลอฮ์ไม่รับพิจารณาใดๆทั้งสิ้น และ พี่น้องครับ ฟะไลซะยักฟี อัยยักซุดะบิลอิบาดะติวะญะฮัลลอฮิวะฮดะฮ์ มันยังไม่เป็นการพอเพียง การที่เราตั้งใจทำอิบาดะห์ ต่ออัลลอฮ์อย่างเดียวเลย ไม่มีสิ่งอื่นเข้ามาเจือปน วะลายะตะวัจญะฮุบิฮิอิลาอะฮัดินเอาไซอินฆอยเราะห์และ ไม่ได้มุ่งตรงไปจากใครเนื่องจากเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาองค์เดียวเท่านั้น บัล ลาบุดดะ อันตะกูนะอิบาดะตุลิลลาห์ บิสซูเราะติลลตีซะรอฮัลลอฮ์ยิ่งไปกว่านั้นจำเป็น ในการที่เขาจะต้องทำอิบาดะห์นั้นในรูปแบบที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางกฎเกณฑ์ไว้ให้ในอิบาดะห์อันนั้นกับท่านนบีให้มาบอกเรา เมื่อเป็นเช่นนี้ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ในเรื่องของศาสนา ห้ามมีลูกเล่น กับคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูลโดยเด็ดขาด ฉะนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่จะรักษา ให้ รุกลอิสลามเราครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ย พี่น้องรู้ไหมว่า จะต้องเข้าใจในเรื่องไหนก่อน จะต้องเข้าใจในเรื่องของอะกีดะห์ ในเรื่องของหลักความเชื่อ เหมือนกับลุกมานได้สอนลูก ยาบุนัยยะ อะกิมิสศอละฮ์วะมุรบินมะรูฟ ยาบุนัยยะ ลาตุสริกบิลลาห์โอ้ลูกเอ๋ย ลูกอย่าได้สร้างภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเด็ดขาด อินนัสซิรกะลาซุลมุลอาซีม แท้จริงการสร้างภาคีต่ออัลลอฮ์นั้นมันเป็นการ ซอเลมอันยิ่งใหญ่ นี่คือสิ่งที่ ท่านลุกมานได้เตือนลูกและได้สอนลูกเอาไว้ และ เรานะครับ ให้การสอนลูกอะไรบ้าง ในเรื่องราวของศาสนา เพราะว่า ถ้าเชื่อฟังอัลลอฮ์อย่างเดียวไม่ปฏิบัติตามรอซูลก็จบแล้ว นี่คือท่านอิบนุอับบาส ได้ บอกเอาไว้ พี่น้องครับ ผลมันคืออะไร ใน การที่เรา รู้เข้าใจของหลักเตาฮีดในชีวิตความเป็นอยู่ในดุนยานี้ ผลมันเกิดอย่างไรขึ้น พี่น้องฟังแล้วก็จะได้เข้าใจ เพราะนบีน่ะสิบสามปี ที่นครมักกะฮ์เรื่องอันนี้อย่างเดียวเลย ฉะนั้น อินนัลมุวะฮิดัลมุมินะ บิร็อบบิฮิ วะรุซุลิฮิ กัด อาลิมะลิมาซาคอละกอฮูร็อบบะฮู ฟะซารฟีฮะดิดุนยาอาลาซิรอติมุสตะกีมนี่คือ คำตอบครับ แท้ที่จริง ผู้ซึ่งที่ มุมินที่ยึดมั่นต่ออัลลอฮ์องเดียวในการเป็นเจ้า และรอซูล ปฏิบัติตามสุนนะของท่าน ก็ แท้จริงแน่นอนเหลือเกินอาลีมะ เขารู้ว่าลิมาซาคอละกอฮูร็อบบุฮู เมื่อเขาเข้าใจในเรื่องของหลักเตาฮีดแล้วเนี่ย เขาก็รู้ว่าทำไมพระเจ้าของเขาจึงสร้างเขามา เมื่อเขารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย ฟาซารอฟีฮาซิฮิดดุนยาอาลาซิรอติมุสตะกีม แน่นอนครับ การดำเนินชีวิตของเขาบนโลกดุนยานี้เขาก็จะเดินอยู่บนหนทางซิรอตันมุสตะกีม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าฟิตนะอะไรจะเกิดขึ้นบนโลกดุนยานี้คนเหล่านี้ชัดเจนครับใครคนที่ เข้าใจศาสนายึดมั่นในหลักเตาฮีด เมื่อเขาเดินอยู่ บนซิรอตันมุสตะกีมแล้วเนี่ย ยะอาริฟุลบิดายะตะวันนิฮายะ เขาก็จะต้องรู้ถึงจุดเริ่มต้นและก็จุดจบ เมื่อเขารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยผลติดตามมาคืออะไร บะอีดัน อันฮายาตินอุมาวัดดอลาล เขาก็ จะห่างไกล ในการดำเนินชีวิตนั้น จะไปเหมือนกับคนบอดทางด้านสายตาแล้วก็จิตใจ และก็ จะไม่เป็นบุคคลที่ดอลาละในโลกดุนยานี้ ก็แสดงว่า หลักสำคัญที่สุด ในขณะที่มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ จะต้องเข้าใจในเรื่องราว ของศาสนา และก็ วะบิลไกฟียะติลละตีอิรตะฎอฮาด้วย วิธีการที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายินดี วะลาตะกูนุอิบาดะตุฮู บิมายัคตะริอุนนาส อิบาดะห์ของเขา จะไม่ใช่อิบาดะห์ที่ มนุษย์อุตริขึ้นมาพี่น้อง มินอะฮวาอินวะซุนูน อุตริขึ้นมาเนื่องจาก อารมณ์ และก็ ความเข้าใจว่า เพราะอะไรครับ เพราะเขาเดินอยู่บนหนทางซิรอตัลมุสตะกีมเนื่องจากเขาเข้าใจในหลักเตาฮีด ก็อัลลอฮุตะอาลา อัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่า ในซูเราะห์กะฮ์ ตอนท้ายของอายะห์ อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรจีม ฟะมันกานะยัรญู ลิกออะร็อบบิฮิ ฟันยะมันอะมะลันศอลิฮะ วะลายุชริกบิอิบาดะติร็อบบิฮิอะฮะดาอินชาอัลลอฮ์ในช่วงหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.